ไงล่ะหนักเลยอัดขึ้นมาดิ
เฮ้ย
หนักเลยเบาๆเบาๆยามเย็นนะครับ
โอ้ยที่รัก
ก็พาแม่บ้านมาชักงงนะครับโอ้โห สุดจัดครับท่านผู้ชม
ตะกัวอยู่
ถือดิถือให้ท่านผู้ชมดูก่อน โอ้โหดูครับปลาอะไรครับเพื่อนๆสุดจัดมา
อ๋อเลือดเลือด
ปลด
เลือดเลือดเลือด โอ้ย
ดิ้นมุมะตรงไอ อะไรนะ
ตึงตึงตึง
ไอดึงไว้เออ
โอ้ยชิต เลือดเต็มเลย เดี๋ยวขึ้นมาแบบ
โอ้ย โอ้โหสุดจัดลงอีกลงอีก กินอีกแล้วกินอีก
เหมือนมันจะ แค่เนี้ย
ไม่ใหญ่อะ
ไม่ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่อยู่ไหนวะ
ป้าปลดให้หน่อยได้ไหม
มา
หยดไปแล้วตัวนึงด้วย
แมวยังเมินเลยไซส์เนี่ย
แมวชอบจะตาย เอ้า
ก้างเยอะรุ่นเนี้ย อู้ไซส์สวยไซส์สวย แบบนี้เขาเรียกสกุลผี
ก็อร่อยนะ
สกุลผี เออหันตูดไปทางนี้ดิ
นี่ ป้าปลดให้หน่อยได้ไหม
นี่แหละเพิ่งจะกินอ้าวหลุดอีกแล้ว
เขาว่านะ ปลาเบ็ดปั๊ม
เฮ้ยไอ้สากเอามาให้ผม ลงต่อลงต่อ
มันไม่กิน
โอ้ ตัวว่า กินเปล่า
มันดึงแรงมาก ใหญ่มากเลย
ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ ปลาเอาไปเนี่ยเอา
เดี๋ยวผมดูก่อนว่าปลาอะไร
ปลาทู
ใช่ปะล่ะ เอามาเอามาเอามา
ตัวใหญ่มาก
เอามาเอามา
ปลาตัวใหญ่มาก
ไปไหนละ เอามาให้ผมมา
อืม
มา
มาเอา เอาผ้าโยนให้เขา โอ้โห
อะไร
ดูมันดิ
โอ้โหเอากินซาชิมิ
แม่งยังจะกินนะตัวใหญ่ขนาดนี้ เป็ดกูง้างหรอ
มาตกหมึกก็ต้องได้หมึกนะครับแต้มแรกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ
แล้วหมึกเขาอยู่ไหนอะ
หมึกน้อยหมึกน้อยหมึกน้อยแต้มแรกนะครับ มัน มีตัวที่กินใหญ่กว่านี้อีกแต่ว่า ตัวนี้ <laughs> มาโดนตัวนี้ ตกหมึกหอมนะครับ ดูกันนะครับ ยามเย็นๆนะครับตอนนี้ก็ จะ5 โมงแล้วนะครับ 4:40 ละ ออกมาหาหมึกหอมกินเย็นนี้นะครับ อยู่เหลี่ยมเดิมขึ้นไปใหม่นะ
เดี๋ยวดิ
นั่นไงโดนป่ะสาวขึ้นมาเลยนั่นแหละสาวมาเลยใช่ป่ะ ใช่แล้ว
ใช่
ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
อ่ะสาวมาเลยสาวแรงๆอัดมาเลย
แต่ทำไมมันนิ่งจังเลยอ่ะ
ขึ้นน้ำยังนะใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
เย
มัน ใช่แล้วใช่แล้วไซส์ไม่ใหญ่
้ มาแล้ว
ไซส์ใช่แล้วใช่แล้วหันขวาหันขวากล้องอยู่ทางขวามือ ชูเข้าชูเลย
นี่
2 แต้มแล้วนะครับ
หมึกตัวแรกของหนู อยู่ตรงนี้ก็ได้ตัวเองแต่ว่าตีเข้าไป มันจะไม่ถึงไหมวะ
ใช่ไง หมึกมันอยู่ข้างใน
โอ๊ยแค่นั้นเองแต่เองไม่ถึง
โอเค 2แต้มแล้วครับ
ไม่ถึงไหม
แต้มที่3มาแล้ว แต้มที่3มาแล้วพ่นไปเลย พ่นไปเลย
คนจนตัวใสแล้วอ่ะน้อง
น้อยหอยสัง น้อยหอยสัง3แต้มแล้วครับ ปล่อยลูกปล่อยดิลูกปล่อยดิลูก ขึ้นมา สลายไปแล้วฝนก้อนเมื่อกี้สลายไปแล้ว ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องแต้มที่สี่ ต่อเนื่องต่อเนื่องแต้มที่สี่
ใหญ่ขึ้นนะ
แต้มที่สี่ครับ ยามเย็นนะมาหากับข้าวก็ได้กับข้าวจริงๆนะครับ
ป้าเขาตีไปทางนู้น
รู้แล้วรู้แล้วไม่เป็นไร
ใหญ่มากเลย
นั่นไง
โอ๊ย
นั่นไงใหญ่ๆอัดมาเลย หินเปล่า
เฮียหิน
อย่าแช่นานดิเสียดายเหยื่อ ขนาดน้ำลึกขนาดนี้นะ ไม่ปล่อยให้มันติด โอ้ยตัวนี้มีเถียงครับหันมาทางนี้หันมาทางนี้โอ้โหไซส์สวยไซส์สวย โอ้โหไซส์สวยไซส์สวย มาทางนี้หันมาทางนี้โอ้โห ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับ โอ้โหดู ไซส์เบ้อเร่อเลยเพื่อนๆนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับแต้มนี้ โอเค ลุยกันต่อนะครับ อยู่นี่เอง อยู่แล้วอยู่แล้ว แต้มที่7นะครับ โอเค เอาอยู่เหมือนเดิม อ๋อนี่ลืมรถยนต์ดีกว่า สู้นะครับสู้ แต้มที่8ครับ พอมีตัวนะครับช่วงนี้ ใครก็อยากตกหมึก ตกปลาก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับช่วงนี้ก็อากาศดีแล้วโอ้โหหนวดเดียวหนวดเดียว หนวดเดียวครับหนวดเดียว โอ้โหหนวดเดียวหนวดเดียวหนวดเดียว โอ้โหไซส์สวยครับ นี่ครับ อ้วนๆอย่างนี้เลยนะครับโอเค ลุยกันต่อนะครับ โดนอีกแล้วครับ ไซส์ตึงมือบอกเลยว่าไซส์ตึงมือ ไซส์ตึงมือครับ กล้องเห็นไหม
เห็น
เห็น บอกเลยว่าไซส์ตึงมือ กินไหม นี่ครับ ไซส์ตึงมือ
ตัวเองหลุดอ่ะ
เอาไหม จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหน
โอ้
ก็ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลา ทุกท่านนะครับ ก็ ยามเย็นนะครับ ก็พา ภรรยามาหากับข้าวตอนเย็นนะครับ มาหาตกหมึกหอมข้างเกาะนะครับ อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับ หมึกมีตัวแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ใครสนใจอยากตกหมึกตกปลาก็ โทรกันทัก inbox กันเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมพามาตกครับ มือใหม่มือเก่าก็แวะเวียนกันเข้ามาได้นะครับ ตกปลาทะเลง่ายๆครับนี่ครับโดนอีกแล้วครับนี่ครับ นี่ครับตกกันเห็นๆแบบนี้เลยครับ ตกปลาหมึกง่ายๆนะครับตกไม่ยากนะครับ ครับ ได้อีกแล้วได้อีกแล้วนะครับนี่ครับตกกันเห็นๆแบบนี้เลยนะครับ เอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน ตกไม่ยากนะครับตกปลาหมึก เป็นไรเหรอ
พันกับชบา
อ๋อค่อยๆแกะ ปลาหมึกที่ผมตกนี้เป็นหมึกหอมนะครับ เขาเรียกว่าหมึกหอม หมึกหอมข้างเกาะ ก็แหล่งที่อยู่อาศัยมันก็จะเป็น หินนะครับตามหินปนทรายอะไรเงี้ยครับ ข้างเกาะอะไรเงี้ยมันจะชอบอยู่ประมาณนี้ครับ อยู่แนวน้ำตื้นๆนะครับน้ำไม่ลึก กุ้งที่ผมใช้เป็นเบอร์ 2.5 นะครับ ใครอยากตกหมึกตกปลาก็ทักหาผมได้นะครับ Facebook ก็สไตล์9นะครับชื่อเดียวกับชื่อช่อง YouTube นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ ชั่วโมงเดียวก็เสียวได้จริงๆครับเนี่ยครับผลงาน กับข้าวครับ อันนี้ปลาแมวนะครับ อันนี้ ปลาคนนะครับผัดกะเพราได้หนึ่งมื้อนะครับไซส์ก็ใหญ่อยู่นะครับเพื่อนๆไซส์ไม่เล็กนะครับ ผัดกะเพรานี่แจ่มๆเลยนะครับ ก็ โอเคนะครับกับทริปเร่งด่วนก็ยามเย็นออกมาแป๊บๆ5 โมงตอนนี้ก็นี่ครับเพิ่งจะ ยังไม่6 โมงเลยครับแต่ว่ามัน เอาเป็นว่าเหยื่อขาดหมดแล้ว <laughs> เอาโยมาแค่2 ตัว แฟนทำขาดหมดแล้วก็จบข่าวครับนี่ครับได้เท่านี้ กับข้าว โอเค นี่ถ้า ยังมีโยนะรับรองกระจายดูครับแดดยังเปรี้ยงๆอยู่เลยครับแต่ว่า ไม่มีโยแล้วครับก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องกลับแล้วครับได้กับข้าวได้คนได้มื้อนึงแมวก็น่าจะได้มื้อ2 มื้อนะครับโอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องสไตล์9ด้วยดีตลอดมาก็ FC ก็อย่าลืมช่วยคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆนะครับส่วนใครอยากตกหมึกตกปลาก็ ทักเข้ามาหาผมได้นะครับFacebook ก็สไตล์9นะครับชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ได้ทริปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย